สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับตั๊กอีกแล้ว มื้อนี้ตั๊กได้เห็ดปวกจ้า นี่ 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 ถุงบักใหญ่เลยสองถุงจ้า อีกถุงหนึ่ง นี่ เก็บนำป่ายางจ้า ตอนนี้ตั๊กอยู่อุบลเด้อจ้า กลับบ้านอุบล ก็เลยไปเลาะป่ายาง เก็บเห็ด ได้มา ดอกกำลังส่ำนี่จ้ะ งามๆ นี่ งามคักอีหลี <coughs> โอ้ย กลับมาอีกแล้วจ้า เดี๋ยวเด้อ หาแนวใส่อันนี้ก่อน หลังจากที่ไปงานศพมา งานศพปู่เฒ่าจ้ะ แล้วก็เจ้าของก็เป็นไข้ยาวเลยทีนี้ งานศพแล้วก็ไข้ต่อจ้ะ บ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปก็เลย เอ้า เฮ็ดคลิปกินบ่แซ่บ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดเห็ดก่อนละกัน เอาคลิปเห็ดก่อน เอาคลิปหาเห็ด เบิ่งคลิปหาเห็ดไปก่อนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้จะพามาปาดตีนเห็ด ขูดตีนเห็ดปวกจ้า ไว้ถ้ากิน บ่มีคลิปกิน มาเบิ่งคลิปขูดตีนเห็ดปวกเด้อจ้า ผู้ใดอยากกินมาขูดซอยกันเด้อ สิให้กิน <laughs> หาอยู่ในไฮ่ยางเจ้าของจ้ะ กะไคแน่พอได้กิน แต่ว่าข้างทางอะ ข้างป่ายางก็คือบ่ทันเขาเจ้าจ้ะ เขาเจ้าขี่รถไกลไปไกลมาเห็นมันออกเนาะ มันออกก็ออกอยู่ข้างทางพอดีนะจ๊ะ ก็เลยบ่ทัน ก็ได้ส่ำนี้แหละ <laughs> ถ่ายคลิปไปนำ ย้านคนลงมาเก็บนำก็ปานนั้น ฟ้าว ฟ้าว ฟ้าวคักฟ้าวแน่ คันว่าเก็บเห็ดปวกนี่ โอ้ย เว้าดังบ่ได้เด้เนาะจ้ะเนาะ คนจะมาเก็บนำ <laughs> บ่ได้กี่ทีดอก <laughs> แต่ว่าย้านกินบ่อิ่ม ย้านกินบ่อิ่มจ้า พาลูกๆ มานำจ้า ลูกๆ ปักน้อย นอนอยู่เทิงตะแคร่พุ้น ปักสองสีข้อย ปักขาวกับปักดำ <laughs> สองตัวนอนอยู่เทิงตะแคร่จ้ะ ลมพัดป่ายางเย็นสวยๆ เลย ลมหนาวมาแล้วเนาะ ลมเย็นๆ มานี่ 2-3 มื้อแล้วจ้ะ ลมเย็น ลมพัดเย็นดีขนาดเลย มีแต่ดอกส่ำนี้จ้ะ ได้รอบสอง นี่ เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง ลูบไปนำป่ายาง ยังแต่สิเหยียบเอา <laughs> นี่ ดอกเท่านี้เลย ว่าแม่นเข็มแหลมๆ แต่น่ามากินดอกที่มันอุปุนะจ๊ะ ตุปุ อ้วนๆ มันหวานดี ไคแน่กลับบ้านถืกช่วงเห็ดปวกออกจ้ะ โอ้ย ดีใจขนาดเลย มาบ้านมานาก็ได้กินของเจ้าของ ตอนนี้อยู่เถียงนาจ้ะ นี่เถียงนา เถียงนามีคอกงัว มีต้นไม้ มีบักนาว มีหยังหลายอย่างเลย ปลูกไว้ได้ถ้ากิน <coughs> อยู่บ้านเอื้อยเพิ่นก็หาจ้ะ พี่สาว พี่สาวเพิ่นก็หามา ก็ได้กินอีก ได้กินแกงเห็ดปวกมาจะพออาทิตย์แล้วจ้ะ ดีใจขนาดเลย กลับบ้านซุนี้ โอ้ย คุ้มคัก ทั้งได้กินทั้งได้เก็บเองจ้ะ มีความสุขคัก <laughs> ทั้งถ่ายคลิปวิดีโอ ทั้งย้านคนมาเห็น โอ้ย เก็บเห็ดปวกก็ได้ <laughs> คักขนาดก็ยังว่า บ่มีคลิปกินก็เอาคลิปเห็ดปวกนี่แหล้วเนาะ สามานั่งคุยกันเนาะ